เป็นน้ำดันคันแรกเหมือนกัน ก็ลูกค้าบอกหายไปประมาณนึงเขาก็เติมกลับไปในนี้ แต่เขาไม่ได้ดูดจากในนี้
Gotta come back. Gotta come back. Gotta get the rack.
ขับเมื่อสักครู่เห็นป่ะ เนี่ยครับน้ำมันก็เพิ่มมาแหละแต่มันเพิ่มมาแบบนี้ก็ถือว่าเริ่มดันแล้วนะครับท่อก็เป่งประมาณนึง เอ๊ะควันก็ไม่ได้ออกอะไรแบบโชว์เยอะเท่าไหร่นะก็มี สวัสดีนะครับ V9 Race Shop นะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับใน YouTube นะครับสำหรับปีใหม่ 2567 นะครับ ประเดิมกันเลยคันนี้เป็นน้ำดันคันแรกเหมือนกันนะครับเป็น CX-5 Diesel นะครับเป็นตัว KE โฉมแรกเบรกมือธรรมดาเลขไมล์นี่ 116,000 กิโลเมตรคันนี้เนี่ยเป็นลูกค้าที่ service ประจำกับที่ร้านนะครับแล้วก็เครื่องทุกอย่างขับแรงดีปกติหมดเลยแต่ว่าเจออาการน้ำดันแล้วก็เพิ่งจะเริ่มดันนะครับเราตรวจเจอไปเมื่อประมาณสัก1สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ลูกค้าวันนี้เอาเข้ามา service แล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูนิดนึงนะครับว่าคันนี้เจอโค้ดอะไรบ้างเนอะคันนี้เนี่ยสแกนไว้ให้แล้วนะครับปรากฏว่าเพิ่มเติมเนี่ยไฟเครื่องยนต์มันเตือนนี่ติดโค้ดตัวนี้มาครับ P0471 P0471 เป็นเรื่องของ exhaust pressure นะครับเซนเซอร์นะครับก็คือพวกเซนเซอร์ไอเสียทีนี้เดี๋ยวพาไปดูกันหน้ารถเลยคันนี้เซนเซอร์ไอเสียเนี่ยนะครับยังเป็นตัวเก่าอยู่ครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นี่นะครับไม่ตัดนะถ่ายกันสดๆนะครับเดี๋ยวไปดูกันนี่เซนเซอร์ยังเป็นหน้าตาตัวเก่าอยู่นะครับตัวใหม่เนี่ยจะเป็น body เหล็กทั้งหมดแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของน้ำดันเนี่ยก็ลูกค้าบอกหายไปประมาณนึงเขาก็เติมกลับไปในนี้แต่เขาไม่ได้ดูดจากในนี้กลับมาเนอะตอนนี้ระดับน้ำอยู่เท่านี้อีกนิดนึง จะถึงข้างบนแล้วปิ่มๆแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปขับทดสอบกันเพราะว่าตามขั้นตอนเดี๋ยวคลิปนี้จะพาไปดูเหมือนเดิมสรุปสั้นๆอีกทีนึงว่ารถแต่ละคันเนี่ยกว่าจะซ่อมเสร็จเนี่ยขั้นตอนหลักๆต้องทำอะไรบ้าง นะครับขั้นตอนแรกเลยคือไปขับทดสอบแล้วก็เช็คระบบต่างๆว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่าอย่างเช่นนี้เราสแกนเจอละเซ็นเซอร์มีปัญหานะครับเราจะได้แก้ไขกันต่อนะครับเดี๋ยวไปรับชมกันครับนะครับก็สวัสดีทาง YouTube อีกครั้งหนึ่งนะฮะ รับชมไปพร้อมๆกันนี่2จอเลยแต่เดี๋ยวจะไปติดกล้องละ เนี่ยครับ P0471 P0471 นะครับเซ็นเซอร์แรงดันไอเสียติดโค้ดนะฮะก็ตรงปกนะเซ็นเซอร์มันเป็นตัวเก่านะครับ ก็ดีแล้วครับที่เสียตอนนี้เลยเพราะว่า ปล่อยเซอร์ใช้ไปก่อน เดี๋ยวของลูกค้ามีปัญหาขึ้นมามันก็ต้องมาตามแก้กันอีกทีนะครับทีนี้ เดี๋ยวให้ดูในจอไปพร้อมๆกันก่อนเดี๋ยวค่อยยึดกล้อง ดูค่าการทำงานต่างๆนะครับ นะ ก็ใน YouTube เนี่ยจะได้เห็นนะครับแล้วก็ทำคลิปขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งว่าเฮ้ยรถน้ำดัน1คันเนี่ย รายละเอียดของที่ร้านเนี่ยทำอะไรกันบ้างทำไมตั้งเดือนนึงแล้วเราตรวจอะไรให้ลูกค้าขนาดไหน นะครับมาดูกันเลย เบื้องต้นเราต้องขับทดสอบก่อนทุกคันนะครับเสียบเครื่องสแกนดู ความพร้อมของระบบต่างๆนะครับนะฮะอย่างตอนนี้ ดูไว้พร้อมๆกันเลยเบรก booster บรรทัดบนสุด 7.6 ใช้ได้ปั๊มสุญญากาศไม่เสีย เผาเขม่ามา118กิโลเมตรนะครับบรรทัดที่2นะครับ นะ118กิโลเมตรกับระยะทางทั้งหมดPM ได้เท่ากับ2ประมาณ 2.0 โดยประมาณ 2.0 2.1 ถือว่าดีคันนี้เผา200กว่ากิโลแน่นอนคือตัวเลขการเผาเครื่องสมบูรณ์อยู่แล้วนะครับตอนนี้ นะฮะแรงดันน้ำมันเครื่อง170 160เนี่ยแรงดันน้ำมันเครื่องก็ดีนะครับแต่ไม่ต้องกลัวนะครับลูกค้าที่ service เนี่ยเรารื้อประกอบใหม่ทั้งตัวล้างปั๊มน้ำมันเครื่องล้างท่อรวมล้าง DPF เคลียร์ให้ใหม่หมดเริ่มนับหนึ่งใหม่หมด นะครับรวมอยู่ใน step พื้นฐานที่เราทำอยู่แล้ว ในการแก้น้ำดัน เราก็ตรวจเช็คชิ้นส่วนทั้งหมดซึ่งค่าตรวจรวมอยู่ในนี้หมดแล้วเพราะนั้น เครื่องของลูกค้าจะได้รับการตรวจทั้งหมด นะครับแต่ค่าเสียหายเพิ่มเติม ของภายในเครื่องยนต์ตรงนั้นเดี๋ยวค่อยคิดว่ากันไปขออนุญาตระหว่างนี้ขออนุญาตยึดกล้องก่อนนะครับ นะฮะเดี๋ยวผมขยับนิดนึง โอเคพอดีลูกค้ามีหมอนพิงนะขออภัย นะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยยึดกล้องก่อนนะครับจะได้ขับได้ โอเค โอเคนะกล้องจะขยับไหมไม่น่าขยับ เดี๋ยวผมขอเช็คมุมกล้องเลยนะครับ หมอนอันนี้ขอไว้นี่ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน นะฮะ นะครับอ่ะใน YouTube ขอเซตมุมกล้องอีกทีนึงต้องแก้ไหมมุมกดมุมเงยนิดนึงนะครับ โอเคเนี่ยครับไฟเครื่องยนต์เตือน นะครับ ก็วันนี้วันเสาร์แน่นๆเลย นะฮะปีนี้ก็ตั้งใจจะทำให้ งานเครื่องมันเร็วกว่าเดิมนะครับ โอเคมุมกล้องได้ทาง YouTube ได้ละ ทาง Facebook ได้ละ ไป ขออนุญาตเก็บใบงานก่อนนะครับ ก็เราจะไปขับกันสั้นๆแล้วก็ดูว่าอาการรถเป็นยังไงนะครับเช็ครายละเอียดต่างๆคันนี้เนี่ย เพิ่มเติมลูกค้าเขาบอกว่า ให้จัดการในส่วนของช่วงล่างไปด้วยนะครับ ก็คือช่วงล่างมันมีแหลกดังอยู่อาการเก่าก็ทำไปเลย นะครับ ไปเราไปลองกันแล้วก็ผมแถม OBD2 ให้นะคันนี้ ส่วนลูกค้า ที่ ซ่อมน้ำดันกับทางร้าน นะครับราคาเนี่ยเอาเป็นราคาอ้างอิงปีที่แล้วก่อนผมกำลังรอ confirm ก่อนว่ามีอะไรตัวไหนปรับราคาหรือเปล่า ก็คือสตาร์ทที่ 56,500 56,500 คือ step แก้ไขน้ำดันโดยที่ฝาสูบเนี่ยต้องไม่แตกไม่ร้าวนะไม่เกี่ยวกันนะแต่เราปรับผิวเรียบร้อยบดวาล์วเรียบร้อยซีลหมวกวาล์วทำเสร็จเรียบร้อยคือฝาสูบจบในกรณีฝาไม่แตกไม่มีอะไรเพิ่มเติมวาล์วไม่คดไม่มีอะไรเพิ่มเติม แต่ถ้าเกิดในกรณีถัดมา การตรวจเช็คไม่ว่าจะเป็นเสื้อสูบ กระบอกสูบแหวนลูกสูบ ชาร์ปส่วนต่างๆข้อเหวี่ยงต่างๆอันนี้รวมเช็คให้หมดเรียบร้อยรวมล้างทำความสะอาดทั้งตัวเรียบร้อยล้าง DPF เรียบร้อยล้างท่อร่วม ID เรียบร้อยล้างปั๊มน้ำมันเครื่องเรียบร้อย เคลียร์ให้หมดทั้งตัวรวมอยู่ในนี้อยู่แล้วรวมน้ำมันเครื่องเรียบร้อยรวมของเหลวเรียบร้อย นะครับไปตัดสินใจกันเองแล้วกันเนอะทำถูกกว่านี้ไม่พูดแล้ว นะครับทีนี้ถัดมา ในส่วนของค่าใช้จ่ายที่จะมีเพิ่มเติมเช่นเดี๋ยวเราไปวิ่งทดสอบแบบนี้กลับมาถ้าเกิดว่าแคมไอเสียสึก ก็จะมีค่าใช้จ่ายแจ้งเพิ่มเติมแคมไอเสียมักจะเสียตามมาด้วยตัวกระเดื่องตัวดันไฮดรอลิก นะครับมันจะมาเป็นเซตเลยซีลท้ายเครื่องซีลเกียร์ไม่ดีไหมถ้าไม่เคยมีประวัติเปลี่ยนไม่ชัวร์แนะนำเปลี่ยนก็จะมีค่าใช้จ่ายส่วนนี้เพิ่ม ลูก transfer รั่วซึมไหมถ้ามีทำไปเลยก็ประหยัดค่าแรงไปไม่ต้องมายกลงทำทีหลังก็จะ save ค่าแรงไปส่วนหนึ่งเทอร์โบตรวจเช็คมามีปัญหาไหม ก็ทำไปเลยก็ไม่มีค่ายกเอาเทอร์โบออกก็จะจบอยู่ในนี้ก็มีแต่ค่า service เทอร์โบไป นะครับทุกอย่างเนี่ยมันจะเสนอไปเลยทีเดียวในขั้นตอนนี้นะครับช่วงล่างตรวจเช็คไป เจออะไรมีปัญหาแก้ได้ service ได้ดูแลได้ แนะนำได้มีส่วนลดได้เราทำให้ทั้งหมด แล้วก็ใน step แบบนี้ถ้าลูกค้าอยากจะอัปเกรดเช่นติดพัดลมระบายความร้อนเพิ่มเติม ก็ทำได้ ทำทีเดียวได้นะครับหรือติดตะแกรงกันหินดีดอะไรพวกนี้จะรวมอยู่ในนี้สามารถ คือ add เพิ่มเข้าไปทีหลังได้ทั้งหมดเลยดังนั้นคุณเสียเงินแพงกว่าสิ่งที่ต่างกับ รายละเอียดที่คุณลองไปเช็คดูแล้วกันของผมคือเช็คให้ทั้งตัวดังนั้น ไม่ใช่ว่าประกอบไปแล้วน้ำไม่ดันแต่ว่า ใช้ไปชาร์ปละลายอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ ใช้ไป อ้าวน้ำดันอีกแล้วใช้ไม่กี่หมื่นกิโลเพราะอะไรมันดันเพราะอะไรมันดันเพราะว่าผิว ของเสื้อสูบไม่ได้ปรับไงครับ ถ้าเขาไม่ได้รื้อเครื่องทั้งตัวเสื้อสูบเขาจะปรับได้ยังไงครับ เนื้อเขาก็ปรับได้แต่ฝาสูบดังนั้นคุณปรับ A แต่มันเป็น A ประกบ B คุณปรับแต่ A คุณไม่ได้ปรับ B ใช้ไปมันก็ไม่ทนหรอกครับนะฮะอธิบายกันแบบนี้แล้วกันเนอะอ่ะ ไปลองกันดีกว่าไปลองกันดีกว่า นะมอไซค์ย้อนสอนมาพอดีเลยเนี่ยแล้วก็จะตื่นเต้นกันเอาไปก่อนพี่ พี่ไม่ไปผมออกยากนะ มาเดี๋ยวเรามาลองจอดออกตัวกันก่อนเอาเท่าที่ได้ไฟไอสต็อปเขียวนะครับ ตอนนี้เลขไมล์116368 116368คันนี้เป็นตัวขับ4แน่นอนอยู่แล้วไปเดี๋ยวเราไปลองกันเลยความร้อนคันนี้ใส่วาล์วเปิดเร็วไปแล้ว76นะครับ ก็ step นี้เนี่ย นะครับถ้าเป็นคันที่ยังไม่มีวาล์วน้ำเปิดเร็วผมก็เปลี่ยนให้นะ ส่วนคันไหนเปลี่ยนแล้วเราก็ไปดูเป็นส่วนลดให้ ไปครับ เนี่ยครับโหขึ้นดี boost เทอร์โบเต็มๆเลย26 27ไม่มีแผ่วเลย boost ตึงครับ200เมตรครับ300เมตร130แล้วครับ400เมตรแล้วครับ500เมตรครับ148ทำเสร็จต้องวิ่งดีกว่านี้อยู่แล้วครับ500เมตร148ครับ นะครับจบเลยนะลองแค่นี้ก็รู้แล้วว่ารถไม่ได้อืดมาก ก็ต้องมาลุ้นกันว่าแคมสึกหรือเปล่าเทอร์โบน่าจะรอดอยู่แล้ว นะครับแต่เดี๋ยวเช็คใหม่ทั้งหมดตอนยกลงและตอนเปิดฝาสูบ ขั้นตอนที่เปิดเราก็จะมีถ่ายไลฟ์แบบนี้ให้ลูกค้าได้ดูว่า เฮ้ยเปิดมาเนี่ยของของคุณมันสึกจริงหรือเปล่าจะได้สบายใจว่าเฮ้ยไม่ได้โดนหลอกนะ ครับแต่ถามว่ารถทุกคันเนี่ย การขับขี่เนี่ยมันจะบอกได้อยู่แล้วนะครับเราทดสอบรถกันเนี่ยไปดูหลายๆตอนย้อนหลังได้ไม่ว่าจะเป็นใน YouTube ใน Facebook มันชัดเจนในตัวมันอยู่แล้วว่า รถเรากับรถเพื่อนเราหรือรถคนอื่นๆเขาได้แบบไหนและรถเราได้แบบไหน คำตอบมันอยู่ในตัวอยู่แล้วครับมันหลอกกันไม่ได้นะฮะ นะครับแต่คันนี้เซนเซอร์ไอเสียขึ้นแต่รถไม่กระตุกบางคันเนี่ยรถสะอึกเลย กระตุกเลยนะครับนะฮะแล้วความร้อน ก็ไม่ได้ขึ้นด้วยนะปกติเลย80กว่าเองเนี่ยเหยียบมาเนี่ย นะครับ boost เทอร์โบมาเต็ม ผมดูแล้วคันนี้โอกาสแคมรอดสูงเทอร์โบปกติ นะครับเพราะ boost ไม่เหี่ยวเลย นะครับที่มันได้140ปลายเนี่ย ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขม่ามันเผามาระยะหนึ่งแล้วก็ไปเหลือในเรื่องของ ความฟิตของกระบอกสูบแล้ว นะครับว่า กระบอกเนี่ยหลวมไหมแหวนหลวมไหมแค่นั้นเองซึ่งในขั้นตอนนี้ ก็คุยกันแบบชัดเจนอยู่แล้วว่า ผมมีพี่เก่งนะครับ SKTK Engineering นะครับดูแลให้อยู่แล้วนะครับก็ฝีมือระดับไหนคุณไปสืบกันได้เลยแล้วกัน นะครับว่าเฮ้ย เรา เราทำแพงกว่าคนอื่นแต่งานเราก็มีมูลค่า มีฝีมือมาแลกนะครับผมคุยกันแบบแฟร์ๆเนอะนะครับบางคนเนี่ยจะไปคุยกันว่าที่อื่นทำถูกกว่านี้แล้วแต่คุณชอบคุณก็ไปนะครับแต่ไม่ใช่มานั่งโจมตีกันแล้วกันเนอะก็ต้องพูดกันแบบนี้มีมันก็ยังมีอยู่แหละ แต่บางครั้งก็สงสารลูกค้าที่เขาไม่รู้เรื่อง ไปคิดว่าของถูกถูกถูกแล้วผมทำแพงเปล่าเลยถ้าคุณทำถูกแล้วไม่จบอ่ะ มันจะกลายเป็นของแพงทันทีครับ นะครับ ถ้าคุณทำแพงกับผมผมดูแลขนาดไหนไปดูได้ ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ เนี่ย เหมือนมีเสียง ลูกปืนล้อเลยคันนี้ ใช่ เหมือนมีเสียงลูกปืนล้อนะครับคันนี้ เนี่ยมีหอนเบาๆเนี่ย ให้ช่างเช็คลูกปืนล้อด้วยนะครับก่อนที่จะยกเครื่องลงนะฮะ เนอะเอาเป็นว่าปั๊มสูญญากาศปกติเบรก booster 7.6 นิ่งๆแรงดันน้ำมันเครื่องดีขับเรื่อยๆเนี่ย260 270 kPa ดีเลย นะครับ ใช่มีเสียงลูกปืนล้อครับน่าจะเป็นล้อหลังครับ นะฮะ เช็คนิดนึงนะครับ นะตอนนี้ผมไม่เห็นหน้าจอนะแอดมินดูให้หน่อยเนอะ DPF เดี๋ยวเรา reset ใหม่หมดนะครับคันนี้ตอนนี้เผาไป137ครั้งจากเลขไมล์116370นะครับ ค่า PM ก็อยู่ในเกณฑ์ผ่านอยู่แล้วคันนี้ เดี๋ยวดูเทอร์โบให้อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวทำเป็นกราฟ ให้ดูจริงๆว่าเอ้ย ตัวเลขเขาดีไหม เครื่อง กราฟผมไม่ขึ้นให้ งองแงงองแง อ่ะไม่เป็นไร กดไม่ได้ทั้งนั้น <laughs> ดูสิเป็นอะไรเนี่ยอ่ะ เวลาจะดูไม่ขึ้นมาดูกราฟนี้ นะครับหน้าจอน่าจะสกปรกแตะไม่โดน ได้แล้ว มาครับ เดี๋ยวรอนะครับข้างหน้ามีด่านพอดีวันนี้วันเด็กนะครับวันที่เราถ่ายคลิปกันอยู่ เดี๋ยวผมให้ดูกราฟนะเดี๋ยวผมรอโล่งนิดนึงแล้วผมเหยียบ นะครับคันนี้มีเสียงลูกปืนล้อนะครับ คลิกดาวไป นี่นะแต่บูทขึ้นยันเลยนะ แล้วห้อยนิดเดียวแล้วขึ้นต่อเดี๋ยวให้ดูกราฟนะครับ พอ นี่ใน YouTube ดูก่อนเห็นนะ กราฟนี่ถีบขึ้นไปแล้วลงนิดเดียวพอสับเกียร์แล้วไปต่อเลยนะครับนะฮะอันนี้ชัดเจนอยู่แล้วยืนยันว่าตัวเทอร์โบเขาสวย แล้วก็เทอร์โบเนี่ยนอกจากเทอร์โบจะสมบูรณ์แล้วเนี่ยมีโอกาสที่แคมจะไม่สึกเพราะว่าต่อให้เทอร์โบสวยแต่ถ้าแคมสึกมันจะเหี่ยวเหี่ยวด้วยส่วนหนึ่ง boost จะไม่ตึง นะครับ นะ แต่เนี่ยความเร็วตอนนี้80เสียงลูกปืนล้อนี่วึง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 มาเลย นะครับ ก็ขั้นตอนประมาณนี้ในส่วนของการทดสอบ นะครับพอเราทดสอบเสร็จหลังจากนี้อย่างที่บอกเราเจอปัญหาอะไร เราก็จะเอาไป ตรวจเช็คอีกเช่นช่วงล่างคันนี้ช่วงล่างดังอยู่แล้วเดี๋ยวต้องเปลี่ยน rack พวงมาลัยนะครับเพราะมันเป็นอาการเก่าลูกค้าก็แจ้งมาแล้วให้แก้ได้เลย แล้วก็มีเนี่ยเราเจอลูกปืนล้อดังด้วย ด้านหลัง นะครับ นะเพราะนั้นเนี่ย วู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  เนี่ยผมได้ยินข้างหลังเลย ข้างหน้าเงียบกริบไม่มีเสียงเลย ข้างหลังเนี่ยอย่าให้ transfer ดังนะแต่คงไม่ดังหรอกน่าจะเป็นเสียงลูกปืนล้อมากกว่า นะครับเนี่ยมันตามความเร็ว ตามความเร็ว เนี่ย ใช่เพิ่มความเร็วก็ไปเรื่อยๆเลย นะครับเพราะฉะนั้นคันนี้เซ็นเซอร์แรงดันไอเสียเพิ่มมาแล้ว ลูกปืนล้อมาแล้ว rack พวงมาลัยมาแล้ว นะครับ เนอะค่าใช้จ่ายเนี่ยบางคนเอาไปคุยกันอย่างที่บอกโอ้ยทำเครื่องที170,000 180,000ดูก่อนว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างอย่าไปฟังเอาสนุกจากคนอื่นเขา นะครับไอ้คนโจมตีมันก็สนุกมันไปเรื่อยแหละไม่เคยออกมารับผิดชอบคำพูดอะไรหรอก นะครับแล้วก็อีกหนึ่งข้อ ชอบไปคุยกันว่าผมต้อง balance ข้อเหวี่ยงไม่ได้ balance ตรวจเช็ค นะครับคันไหน balance คือคันที่เครื่องข้อมีปัญหาหรือลูกค้าสั่งเพิ่ม อันนั้นเสียเงินเพิ่มอีกครับไม่ใช่ standard อยู่แล้วครับ แยกต่างหากครับเพราะฉะนั้นแยกให้ออกนะครับว่าอันไหนเรื่องจริงเรื่องเท็จเนอะ นะครับไปคุยกันบางคนเขาก็ไม่รู้หรอกบางทีอ่ะคุณต้องคิดด้วย คนที่คุณไปถามเขาอ่ะ เขามีความชำนาญหรือรู้เรื่องพวกนี้แค่ไหน บางอย่างเนี่ยเขาไม่มาสอนกันหรอก เพราะคนไม่รู้เข้าใจผิดอ่ะมันก็เรื่องของเขา แต่พอดันคนไม่รู้แล้วดันเอาไปเผยแพร่ต่อคนแบบนี้ใช้ไม่ได้ เพราะว่าพอคุณเอาไปเผยแพร่ต่อมันทำให้เกิดความเชื่อผิดๆและการเข้าใจผิดๆกัน นะครับ เนอะ balance ข้อเหวี่ยงเนี่ยมีมานานแล้วในประเทศไทยเนี่ย แล้วก็ต้องพูดแบบนี้ด้วยการ balance ข้อเหวี่ยงจริงๆมันก็เป็นขบวนการหนึ่งในโรงงานอุตสาหกรรมที่ ตอนที่เขาผลิตเครื่องออกมาเขาก็ต้องทำเช็คระดับหนึ่งมาแล้ว เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้มาเช็คแบบ High Precision ความแม่นยำสูงเพราะว่ามันต้นทุนมันก็จะสูงขึ้นตาม แล้วก็มันมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นในเรื่องของเวลา ถูกไหมครับทุกอย่างต้องการความรวดเร็วเพราะฉะนั้น เขาจะมีค่าที่เขาเรียกว่าอยู่ใน tolerance ก็คือบวกลบ ในพิกัดที่รับได้ก็คือจบมันก็เหมือนงาน custom ที่ เป็นเกรดแบบ พรีเมียมเลยอ่ะ คือแบบอันเนี้ยเป๊ะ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 มาหมดเพราะสั่งพิเศษ แบบนี้เป็นต้นคัดพิเศษมาให้เป็นต้นผลไม้ เกรดพิเศษสั่งเข้ามาเป็นต้นแบบนั้นนะแบบเดียวกัน นะครับเพราะนั้นต้องมองด้วยว่า บางคนเขาไม่รู้ไงแล้วก็ เข้าใจกันไปเองอะนะครับแล้วคนชอบคิดว่าทุกอย่างมันง่าย คนที่คิดง่ายๆงานมันจะไม่มี detail ไงครับพอมันไม่มี detail เนี่ยจุดแตกต่างหรือคุณภาพของงานน่ะมันจะไปแข่งกับใครได้ล่ะครับ เพราะคนที่เขาเนี้ยบกว่าเขาเก็บทุกจุด ทำไมบางคนถึง สั่งเสื้อผ้าแบบ tailor-made สั่งตัด เพราะเขาต้องการความเป๊ะในส่วนของเขา แต่บางคน สั่งชุดที่เป็น ไซส์ขายทั่วไปไปซื้อได้ตามห้างแบรนด์เนมชั้นนำ เขาก็ใส่มาเป็นไซส์นั้นนั้นแค่นั้นเอง มันต้องอยู่ที่วัตถุประสงค์ด้วยครับ เนอะอย่างคนที่เขาต้องการแบบทำรถแข่ง เขาก็ต้อง High Precision ขึ้นไปอีกแม่นกว่าเดิมขึ้นไปอีกเพราะ รายละเอียดพวกนั้นทำให้เครื่องยนต์มีประสิทธิภาพมากขึ้นในด้านของความแรงและความทนทาน ซึ่งมันเป็นหัวใจโดยตรงของงานวิศวกรรมพวกนี้อยู่แล้ว ถ้าเราเข้าใจ logic หรือตรรกะแบบง่ายๆแบบนี้ คุณจะไม่มีทางโดนใครเขาหลอกง่ายๆหรอกครับ นะครับ นะแต่ถ้าเกิดคุณไปมองในเรื่องของราคาเป็นที่ตั้งคุณติดกับเรียบร้อย ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยทำไมมันแพงคุณต้องหาเหตุผลแค่นั้นเองเฮ้ย เขามีอะไรมาบอกเราได้ไหมล่ะ ว่าทำไมเขาแพงผมบอกได้ ถูกไหมครับแต่ถ้าเขาถูก คุณก็ต้องเอ๊ะนิดนึงนะเฮ้ยมันถูกเนี่ยมันถูกจริงแล้วมันถูกแล้วมันใช้ได้จริงหรือเปล่าแบบนี้เป็นต้น ช่วงล่างโดยรวมเนี่ยแน่น คันนี้ไม่มีอะไรเลยเนี่ยช่วงล่างนะไม่ได้แย่นะแต่ลูกค้าจะให้เปลี่ยนหมดผมไม่เปลี่ยนนะ ผมก็เปลี่ยนตามที่มันเหมาะสมแหละ นะครับจะไปโละหมดก็ใช่ที่ครับ นะครับและคันนี้ V9 มาตลอด แต่เพียงแต่ว่าคันนี้ ผมไม่แน่ใจลูกค้าได้มาป้ายแดงหรือเปล่าแต่เจอ service กันเนี่ยตั้งแต่เลขไมล์ประมาณ 70,000 ถึงวันนี้ก็ประมาณ 100,000 ก็ประมาณสัก 40,000 กิโลเมตรที่มาใช้บริการกัน นะครับ แล้วก็ในราคา service ตรงนี้เนี่ยในเรื่องของ เขาเรียกว่า เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระยะผมประกันให้ 20,000 กิโลเมตรในระยะ run-in ลูกค้ามาเปลี่ยนเสียแต่ค่าน้ำมันเครื่องนะครับค่าบริการไม่มี ในระยะหลังจากนั้น 10,000 20,000 ที่เข้ามาก็ไม่มีมีแต่ค่าน้ำมันเครื่องเหมือนกัน เราก็พิเศษให้ดูแลให้ตรงนั้นไป นะครับเพราะถือว่าเครื่องทำจากที่ร้าน นะฮะ อ่ะเพราะนั้นเนี่ยเทอร์โบสวยๆเลยนะคันนี้ดูกราฟเนียนๆไม่มีอะไร ไปรอช่วงล่างครับ แล้วทำเสร็จ เดี๋ยวในกระบวนการต่างๆเราจะอัปเดตเป็นระยะระยะ นะครับ แล้วก็ทำเสร็จก็ต้องมาขับทดสอบแบบนี้ ว่าค่าตัวเลขต่างๆจบไหมไม่ได้เป็นแบบทำแบบสุกเอาเผากิน ก็คือประกอบเสร็จส่งลูกค้าเลยไม่ใช่ นะครับ test อีก เบ็ดเสร็จสลตะใช้เวลาประมาณ 3-4 สัปดาห์ครับประมาณ1 เดือน เนี่ย ได้ยินไหมเสียงช่วงล่าง เนี่ยครับ ก็ผมจะให้ใน YouTube อันนี้เป็น EP ที่1แล้วกัน เนี่ย เห็นนะดัง เนี่ย ชัดเลย กุกกักกุกกักเลย นะครับ EP แรกครับของเราก็คือเนี่ยลดน้ำดัน ทำกันแบบนี้ แล้วก็ถ่ายให้คุณดูแบบนี้ ก็เป็นเหมือนรายงานด้วยภาพวิดีโออ่ะ มันเคลียร์ไหมล่ะ มันไม่มีอะไรเซตหรือจัดฉากอยู่แล้วแล้วไลฟ์อยู่ด้วยตอนนี้คู่กันเลยเพราะฉะนั้นทุกอย่าง มันคือ ความชัดเจนอ่ะ นะครับเสียก็เสีย นะครับพลาดก็พลาดตรงไหนไม่ดีเราก็บอก นะฮะ แล้วก็เห็นว่าวันนี้จะมีอีกคันหนึ่งเข้ามาด้วยนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะเข้ามาหรือยัง นะครับเพราะถ้าเข้ามา2คันนี้ก็จะหยุดก่อนเพราะปีนี้พยายามจะ control เรื่องเวลาให้มันสั้น แล้วก็ brief ให้งานมัน อยู่ใน scope มากที่สุดบางทีรื้อหลายคัน มันก็เปลืองพื้นที่ไปนะครับ เนี่ยครับช่วงล่างดังที่ rack ครับ แค่นั้นแหละเนี่ยชัดเลย ส่วน rack พวงมาลัยก็สำหรับผมถ้าลูกค้ามีงบอยากจะไป rack แท้ก็ได้แท้ก็คือแท้ แต่ถ้างบไม่ได้แบบว่าเขาเรียกไม่งบแล้วกันไม่ได้ซีเรียสว่าต้องแท้อยากจะ save งบบ้างตัวเทียบใช้ได้ครับ นะครับ อย่างลูกค้าเปลี่ยน rack ไปเลยอย่างเงี้ยผมก็ลดให้ได้ ก็มีส่วนลดให้ได้เพราะว่าหรือทีเดียวค่าแรงก็ลงอย่างเงี้ยคือทำม้วนเดียวค่าแรงมันถูกกว่าอยู่แล้วครับ แล้วก็ process อย่างเงี้ยวันนี้ลูกค้าเนี่ยคันที่จะยกเครื่องลงเนี่ยมาจำก่อน ก้อนที่1นะครับเราเก็บมาจำเลย คุณมาจำปุ๊บเดี๋ยวเราเดินงานเอาเครื่องลงให้ พอเครื่องลงมาเสร็จ นะครับเจอความเสียหายเพิ่มเติมเราจะรอสรุปก่อนใน step แรกแล้วอาจจะแจ้งไปก่อน นะครับแล้วพอ ตรงพี่เก่งแจ้งมาอีกอาจจะมีเนี่ยช็อตที่1คือมัดจำวันนี้ ช็อตที่2คือเปิดมาแล้วเจออะไร ช็อตที่3พี่เก่งแจ้งมาเนี่ยครับก็จะหมดแล้วที่เหลือก็จ่ายวันรับรถก็ทยอยจ่ายกันไป นะครับ อ่ะตอนนี้เรียบร้อยแล้ว นะครับก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อแล้วกันว่าระดับน้ำจะเป็นยังไงปะจะถึงร้านละ เดี๋ยวผมพาไปดูก่อน เนี่ยครับมีเสียงหอนวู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 ตลอดเลย วันนี้หน้าร้านวันเสาร์เนี่ยก็จะยุ่งยุ่งนิดนึงนะครับ ผมจอดตรงนี้แล้วกันจะได้ไม่เข้าไปใกล้เขากำลังทำงานกันตรงนั้นอยู่ นะครับ เรียบร้อยครับมาดูกันต่อครับตอนนี้นะครับหลังจากที่เราไปขับเมื่อสักครู่เห็นป่ะ เนี่ยครับน้ำมันก็เพิ่มมาแหละแต่มันเพิ่มมาประมาณ สักครึ่งเซนเซนหนึ่งประมาณนั้นไม่เกินนี้ก็ถือว่าเริ่มดันแล้วนะครับท่อก็เป่งประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยดึงก้านวัดดูเลยนี่ เอ๊ะควันก็ไม่ได้ออกอะไรแบบโชว์เยอะเท่าไหร่นะก็มีโอกาสนะครับที่จะไม่โทรมมากนะครับนะน่าจะมีโอกาสรอดแล้วกัน เรื่องตีปลอกเปลี่ยนแหวนแต่เดี๋ยวต้องดูผิวอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ แท่นไม่ดีแล้ว อย่างเงี้ยแท่นเครื่องไม่ดีแล้วแอดมินโน้ตให้หน่อยแท่นเครื่องไม่ดีแล้วแจ้งได้นะครับ นะคันนี้เท่ากับมี rack พวงมาลัยมีเซ็นเซอร์มีลูกปืนล้อ มีชุดแท่นเครื่องนะครับ ประมาณนี้แหละครับนะฮะก็สำหรับ EP 1นะครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อใน EP 2แล้วกันนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย